ไม่เจ็บแม่เจ็บแม่เจ็บแม่ะเ็เจ็บดีแล้วไม่เจ็บเลยอ่ะไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เไม่เใครยัยัยสั่เลยลูกัจะเป็นเด็กดีแล้วร้านไอนสักก็ไม่รู้จริง รยแล้เล้าลุกขึ้นลุกขึ้น